สวัสดีครับเราก็เข้ารอบรองชนะเลิศเรียบร้อย คู่ที่เตะในค่ำคืนวันที่ สิบแปด ต่อ สิบเก้า ก็ปรากฏว่าทีมอาร์เซนอลก็เข้ารอบนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลก็เข้ารอบ liverpool ก็เข้ารอบต่อไปก็เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็เหลือ เกมบิ๊กแมตช์สำหรับในถ้วย Carabao cup ที่ ท็อตแนมสเปอร์กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาจะเจอกันนะครับ ซึ่ง จะเตะวันพรุ่งนี้ แม้ว่า เราอะ จะดูดีมากๆในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมัน drop ลงหลังจากมีการเปลี่ยนตัวแต่ผมว่าภาพรวมเนี่ย น่าพอใจ ในทัศนะผมนะ คือนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ไม่ไหลลื่นไม่ smooth บ้าง แต่ครึ่งแรกเนี่ย liverpool เหนือกว่าเยอะเยอะมากๆด้วยนะครับ การจัดตัวผู้เล่นเนี่ย ก็มีอะไรที่แปลกๆพอสมควรนะครับแล้วก็รูปแบบและวิธีการเล่นเนี่ย ก็น่าสนใจมากๆ ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะไปลงรายละเอียดในเก็บตกแล้วกัน ผู้ตัดสินในเกมนี้ก็เป็นไซมอนฮูเปอร์ นะครับ แล้วก็ เกมนี้เนี่ยถือว่าทางช่องไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ ถ่ายทอดในคู่ liverpool นี่แหละนะครับส่วน ใน คู่อื่นๆเนี่ยนะครับก็ต้องดูในช่องทางอื่นๆไป ทีนี้ liverpool นักเตะที่ส่งลงไปเนี่ยก็มีตัวสำรองเยอะตัวหลักที่ลงไปในเกมนี้เนี่ยก็มีแม็กก้านะครับที่ลงแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยก็มีการจัดเอาเทรนต์ ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วก็โจโกเมสก็ลง สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วครึ่งหลังเนี่ยเราก็เปลี่ยนออกนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ดูและก็ผสมผสานส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองดาวินเนี่ย นาทีนี้เนี่ยก็ โอเคถ้าเป็นบอลถ้วยแบบนี้เนี่ยดาวินก็จะได้ลงเต็มๆนะครับ แล้วก็แค่ นาทีที่ ยี่สิบสี่ ดาวินก็ทำประตูได้ จากจังหวะที่เหมือนกับ ควิป จะจ่ายบอลสั้น คือออกบอลค่อนข้างเบาแล้วก็ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ขึ้นไป press แล้วเทรนต์ ได้บอล ก็ โชว์ทักษะพลิก หลบหลุดเลยนะครับจากนั้นก็พาบอลดันขึ้นหน้า แล้วก็จ่ายแบบ กะทีเดียวตายเลยนะครับแต่บอลเนี่ย มันไปติดกองหลัง ถ้า ดูไม่ผิดเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเบตนาเล็กหรือเปล่ามันหลุดต่อมาดาวินเนี่ยจังหวะออกตัว พอดีมากๆนะครับ ก็เกี่ยวบอลแล้วก็ ลากบอลเข้าไปจัดการผู้รักษาประตูซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นอเล็กแมคคาที่ แล้วก็ไม่เหลือนะครับดาวิน ยิงได้เฉียบขาด ก็เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับถือว่าเทรนต์ไม่ได้แอสซิสต์เพราะว่าลูกนี้เนี่ยมันไปติดกองหลังก่อนนะครับ แต่ว่าก็ ลูกนี้เนี่ยถือว่า ดาวินกะจังหวะเคลื่อนที่ดีๆแล้วก็เทรนต์ พลิกหลบแล้วก็ พาบอลดันขึ้นมาแล้วก็จ่ายแบบทะลุทะลวงดีมากๆแล้วก็ถัดมาในนาทีที่สามสิบสองเนี่ยก็เป็นประตูของฮาวิเอเลียสซึ่ง เป็นจังหวะการจ่ายบอลสวยๆนะครับ โคดี้กักโปเนี่ย กระชากบอลจากริมเส้น เข้ามาตรงกลางแล้วก็ฝากให้วาตารุจากนั้นวาตารุเนี่ยก็แตะต่อให้ กักโปแล้วก็กักโปเนี่ยก็แทงต่อให้ฮาวิเอเลียส สอดเข้ามาแล้วก็จัดการจบสกอร์ เรียบร้อยนะครับเป็นสกอร์ นำห่างเลยสองประตูศูนย์ ก็จบ ครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้แหละนะครับ สัดส่วนการครองบอล เจ้าบ้านครองบอล ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ liverpool ครองบอล เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับโอกาสเจ้าบ้านหนเดียวนะครับ แล้วก็เข้ากรอบด้วยแต่ควีปเซฟได้ ส่วนทาง liverpool เนี่ย มีโอกาสถึงเจ็ดหนนะครับเข้ากรอบสามเป็นประตูสอง ในจังหวะเตะมุมเนี่ยนะครับ liverpool ก็มีมากกว่าเจ้าบ้านนะครับ คือ วิธีการเล่นในครึ่งแรกเนี่ยดูมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะครับเดี๋ยวก็จะไปลงเก็บตกเรือนะครับในครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็มีเปลี่ยนเอา เฟเดริโก เคียซ่าลงมาแล้วก็คอซาซิมิคาสลงมา โดยเปลี่ยนเทรนต์กับโจโกเมสออก ซึ่ง ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวหลักในพรีเมียร์ลีก ซึ่งรออยู่เนี่ยนะครับจำเป็นที่ต้องใช้สองผู้เล่นนี้ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนตัวก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีแต่กลับกลายเป็นว่า จังหวะที่วาตารุเนี่ยดันขึ้นไป แล้วก็ บอลเนี่ยนะครับมันเตะมาอัด แล้วผู้เล่นของเราทั้งหมดเลยนะครับ กลายเป็นว่า อาเชอร์เนี่ย พาบอล จี้เข้าหาแล้วก็ ตัดจาก กึ่ง กราบซ้ายนะครับ ตัดเข้ามาพอได้ระยะเนี่ยก็ปั่น สุดปัญญาที่ควีปจะเซฟได้นะครับเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ย ผู้เล่นของเราเนี่ยสองตัวซึ่งไทเลอร์มอร์ตันเนี่ยนะครับมายืน แบ็คขวาแทนเทรนต์แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเดนควันซ่า ลูกนี้เนี่ย มันก็พุ่งเข้าไป มุมบน ซึ่งสุดปัญญาที่ควีปจะพุ่งไปปัดได้นะครับ เป็นประตูตีไข่แตกจากนั้นเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็พยายามโหมบุก ผู้เล่นตัวสำรองลงไปเนี่ยทำให้สมดุลและวิธีการเล่นของเราเนี่ย มัน drop ลงชัดเจนนะครับก็ดูเหมือนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะมีจังหวะที่เข้าทำที่ดูดีมากๆ แต่ว่าถ้าดูโอกาสเนี่ยภาพรวม liverpool ยังดูดีอยู่ แล้วก็จบด้วยสกอร์นี้เลยนะครับ มีการเปลี่ยนตัวเพื่อ ให้ รูปเกมของเราเนี่ยนะครับไม่ drop ไปกว่านี้ก็คือเอาดิโก้โชต้าลงมาในช่วง นาทีที่หกสิบเศษๆนะครับ จบเกมสกอร์ก็ยืนอยู่แค่นี่แหละนะครับที่หนึ่งประตูสองเจ้าบ้านได้แค่ประตูปลอบใจตีไข่แตกนะครับสัดส่วนการครองบอลก็ปรับขึ้นมาดีขึ้นเยอะเลยนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ต่อ หกสิบแปดจุดหก นะครับจากครึ่งแรกเนี่ย โอกาส ของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ มีอยู่แค่หนเดียวเนี่ยตอนนี้เนี่ยยกระดับมาเป็นหกแล้วก็เข้ากรอบถึงสี่หนนะครับควีปเนี่ยเซฟลูกที่มันน่าเข้ามากๆเนี่ยหนึ่งหนด้วยนะครับ แล้วก็ โอกาสของลูกเตะมุมเนี่ยก็เป็นสามต่อเจ็ดนะครับส่วนเรา มีโอกาสทั้งหมดสิบสี่นะครับแต่ยิงเข้ากรอบเพิ่มแค่อีกหนเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้สองประตูนะครับลูก เตะมุมเนี่ยนะครับ ก็สามต่อเจ็ดนะครับ ถือว่า liverpool เนี่ย รักษาสกอร์ที่เรานำไว้ได้นะครับ ถ้าดูจากฟอร์มผู้เล่นเนี่ย บอกตรงๆว่ามันหาตัวที่ ประทับใจมากๆได้ยากแต่ถ้ามองจริงๆเนี่ยผมมองว่าวัตารุเนี่ยน่าจะดูดีที่สุดแล้วนะครับ รูปแบบและวิธีเล่นของวัตารุเนี่ยน่าสนใจมากๆเวลายืนเนี่ยลงไปยืนเซนเตอร์ฮาฟนะครับจับคู่กับจาเลนควันซ่า แต่ วัตารุเนี่ย เล่นทั้งเป็น เซนเตอร์ฮาฟด้วยนะครับกองกลางตัวรับด้วยแล้วก็ดันขึ้นมาจนเป็นกองกลางตัวที่คอยเชื่อมเกม คืออ่านจังหวะในการเคลื่อนที่ที่ดูดีมากๆในช่วงที่ยืนสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ พอเปลี่ยนตัวเนี่ยสมดุลและวิธีการเล่นของเราเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะทีนี้มาให้คะแนนผู้เล่นดีกว่านะครับควิป เกมนี้ ไอ้ลูกที่เซฟแบบจังหวะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่า super save จริงๆนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเสมอ สองสอง เนี่ยยุ่งเลยนะครับ คือ game plan เนี่ย เราต้องการที่จะปิด job แล้วก็สามารถ ไปโฟกัสในรายการอื่นได้เนี่ยนะครับก็เกือบไปนะครับดีแต่ว่าจังหวะนั้นนี่ปฏิกิริยาของควีปดีมากนะครับเกมนี้เนี่ยผมให้ควีปเจ็ดนะครับ ผลงานโดยรวมเนี่ยผมว่าน่าพอใจมากๆไอ้จังหวะที่เสียประตูเนี่ยนะครับ มันเป็นจังหวะ ในช่วงที่เราเปลี่ยน ตัวผู้เล่น โดยเอาไทเลอร์มอร์ตันมายืนในตำแหน่งที่ไม่ถนัด แล้วก็จังหวะนั่นแหละนะครับ พอบอล มันหลุดเข้ามาเนี่ย มันก็เลยทำให้ควีปมองไม่เห็นนะครับถูกบังนะครับ ภาพโดยรวมเนี่ยควีปผมให้เจ็ดนะครับวัตารุเกมนี้ผมว่าน่าประทับใจนะในหลายๆบทบาทที่เล่น แต่พอครึ่งหลังเนี่ยเพื่อนร่วมทีม มันไม่เหมือนเดิมนะครับเล่นด้วยยากนะครับ จนทำให้ วาตารุเองเนี่ยนะครับไอจังหวะที่โดนบอลอัดเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนชะงัก ก็เลยทำให้ เราต้องมาเสียประตูนะครับจากการ หลุดเข้ามาของอาเชอร์นะครับในจังหวะนั้นแหละนะครับที่บอลอัดวาตารุ แล้วก็อาเชอร์เนี่ยพาบอลจี้เข้าหา ภาพโดยรวมเนี่ยผมว่าวาตารุเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมให้ man of the match ได้ โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับผมให้แปดนะครับ ยาเลนควันซ่า โดยบทบาทโอเคถ้ามีตัวอื่นประคองนะครับแต่ถ้ามองโดยรวมเนี่ยคือจังหวะที่เสียประตูเนี่ย จะโทษควันซ่าก็ยากนะครับหลายจังหวะควันซ่าก็ช่วยเซฟทีม ผมว่าฟอร์มควันซ่าเนี่ยเกมนี้เนี่ย จะตำหนิก็ไม่เชิงแต่ว่าก็อย่างว่าแหละนะครับคือต้องเสริมกระดูกอีกนิดนึงนะครับยังไม่สมบูรณ์แบบนักแต่ก็ดูดีอะนะครับภาพโดยรวมผมให้เจ็ดได้นะครับ โจโกเมสโอ้โหครึ่งแรก เด่นมากๆนะครับในจังหวะชิงเล่นแล้วก็ วิธีการเล่นเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับเหมือนกับโจโกเมสเนี่ยไม่ได้เล่นกองหลังเลยนะครับ คือดันเข้าไปชิงเล่นอยู่ในแดนกลาง แล้วก็เวลาเกมรับเนี่ย ก็จะทิ้งตัวลงไปในจังหวะที่มันพอเหมาะพอเจาะ วิธีการเล่นของโจโกเมสน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าแท็กติกในครึ่งแรกเนี่ยมันดูดีมากๆแต่พอเปลี่ยนสองตัวเนี่ยมันก็เห็นว่าเกม drop นะครับโจโกเมสเนี่ย ผมก็ให้ไป เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า แบบสบายๆนะครับ แต่ความโดดเด่นเกมนี้ต้องให้วัตรุนะครับเป็น ตัวผู้เล่นที่น่าจะได้ man of the match นะครับเทรนต์ จังหวะที่ดาวินหลุดไปเนี่ยนะครับก็เป็นความยอดเยี่ยม ถ้าดูแล้วผมว่าควีปอะ เหมือนจะจ่ายบอลนี่น้ำหนักมันขาดไปนิดนึงนะครับแล้วในจังหวะนั้นแหละนะครับ เทรนต์เนี่ยก็เลยต้องขยับเข้าไปหาบอล แล้วก็ใช้จังหวะนั้นนี่นะครับ หลบอาเชอร์อาบอล ย้อนขึ้นมาจากนั้นเนี่ยมองช่องแล้วก็จ่ายนะครับโอเคแล้วว่ามันมีแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับ ดักไว้หนึ่งจังหวะ แต่บอลมันก็ยังทะลุมาได้นะครับแต่พอเปลี่ยนเทรนต์ออกเนี่ยเห็นชัดเจนว่าเกมมัน drop ชัดเจนมากนะครับ เทรนต์เนี่ยเขาให้ได้นะครับที่ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า นะครับให้ เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับ แม็กก้าลงไปก็ถือว่าโอเคแหละแต่บอลผ่านแม็กก้าไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ โดยบทบาททำหน้าที่ได้ดีนะครับคือในครึ่งแรกเนี่ย ไม่มีใครดูไม่ดีเลยนะครับคือมันดู ผสมผสานกันกลมกล่อมมากๆนะครับแม็กก้านี่ให้ได้สบายๆที่ หกจุดห้า นะครับ แต่ยังไม่โดดเด่นที่ควรก็มีจังหวะสวยๆนะครับที่แม็กก้าเนี่ยนะครับ มีโอกาสเหมือนกัน ไทเลอร์มอร์ตันตอนเล่นในแดนกลางเนี่ยก็ดูใช้ได้นะครับ โอเคแล้วว่ามีบทบาทไม่เยอะจังหวะตัดสินใจเนี่ย ยังไม่ดีเท่าที่เห็นตอนที่ถูกยืมตัวไปเล่นแต่ก็เล่นได้ดูดีแต่พอเปลี่ยนมาเป็น แนวรับโดยเฉพาะเป็นแบ็คขวาเนี่ยการตัดสินใจไม่ดีเลยนะครับ มาโดนตัดคะแนนในครึ่งหลังนี่แหละนะครับ พอผ่านไป ครึ่งหลังผ่านไปสัก ระดับหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบกว่าเกือบสามสิบนาทีเนี่ยไทเลอร์มอร์ตันก็เริ่มจับจังหวะได้ดีขึ้นแต่ถ้าเทียบกับเทรนต์เนี่ย มันเห็นความแตกต่างชัดเจน มอร์ตันเนี่ยผมให้ได้ไม่เกินหกนะครับ เทรไนโอนี่ มีจังหวะที่ตัดสินใจไม่ดีนะกลาย ไม่เข้ากับจังหวะที่เพื่อนกำลังจะเล่นนะครับกลายเป็นว่าผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับฉกบอลจังหวะนั้นเกือบไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ภาพโดยรวมเนี่ย ก็เหมือนกับเล่นแค่ประคองแต่โอเคนะครับว่าเป็นการที่เด็ก ได้โอกาสที่ลงมาสัมผัสเกมผมว่าก็น่าพอใจสำหรับเทรไนโอนี่ผมให้หกแล้วกันนะครับ ดาวิน ไอ้จังหวะที่หลุดเข้าไปทำประตูเนี่ยผมว่าโอเคแล้วแต่บทบาทการมีส่วนร่วมการเชื่อมเกมเนี่ย ยังไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็มีหลายๆจังหวะโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ยนะครับบทบาทน้อยไปหน่อยนึงนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคแหละนะครับก็ค่อยๆพัฒนายกระดับไปเพราะผมมองว่าด้านการสื่อสารของ ดาวินเนี่ยดูยังต้องปรับปรุงต้องพัฒนาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ให้ได้อยู่ครับที่เจ็ดแล้วกันนะครับ โคดี้กุปโปเนี่ยนะครับดูโอเคเลยนะครับคือขับเคลื่อนเกมได้ดีพอถูกเปลี่ยนออกเนี่ยเกมมัน drop ชัดเจนนะครับ ผมว่ากักโปเนี่ยให้ได้นะครับแม้ว่าเล่นแค่ช่วง ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ผมให้ได้อยู่นะครับที่ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า นะครับ ถือว่าน่าพอใจฮาวิ ซึ่งเกมนี้เนี่ยในครึ่งแรกเนี่ย การเคลื่อนที่การเชื่อมในพื้นที่แต่ละแดนแต่ละแดนแล้วก็การสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ย ทำได้ดีเลยนะครับแต่พอครึ่งหลังเนี่ย การเซตเกมขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ว่า เจ้าตัวเนี่ย ยิงประตูได้ในลูกที่สองนะครับผมถือว่าฟอร์มฮาวิเอเลียสน่าพอใจ ในทัศนะผมเนี่ยผมให้ได้นะครับที่สัก เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า ได้นะครับเพราะว่า ดาวินเนี่ยผมให้เต็มที่ก็ไม่เกินเจ็ดนะครับคือการมีส่วนร่วมในเกมไม่ค่อยดีนะครับการตัดสินใจ การเชื่อมต่างๆเนี่ยไม่ถึงกับดีนักนะครับเจมแมคคาเนลลงมาช่วงแรกๆไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มายกระดับดีขึ้นช่วงแรกเนี่ยเหมือนกับ ยังจับจังหวะไม่ได้บางครั้งคลิกนานไปหน่อยนึง ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยพอจะถึงตัวเลยนะครับค่อยออกบอลนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยยกระดับดีขึ้นนะครับผ่านไปสักประมาณยี่สิบนาทีก็ยกระดับดีขึ้น ซิมิคาสลงมา เห็นชัดเจนนะครับว่ามันแตกต่าง โจโกเมสเนี่ยอยู่กับซิมิคาส ลงสนามเนี่ยมันต่างกันเยอะจริงๆนะครับ โจโกเมสเนี่ย กบซิมิคาสแบบมิดเลยนะครับผมว่าคุณภาพมันต่างกันซิมิคาสเนี่ยผมให้ได้แค่หกนะครับ เคซ่า เห็นชัดเจนนะครับว่ายังต้องการจังหวะและเวลาพอสมควรนะครับ หลายจังหวะเนี่ยเหมือนกับต้องใช้เวลาคิดเยอะไปหน่อยนึงแต่พอดิโก้โชต้าลงมาโอ้โหช่วยยกระดับชัดเจนนะครับเคียซ่าเนี่ย เชื่อมกับโชต้าได้ดีดีจริงๆนะครับพอโชต้าลงมาเนี่ยก็ทำให้เคียซ่าเนี่ยนะครับ ยกระดับคุณภาพการเล่นขึ้นมาดีขึ้นเคียซ่าเนี่ยอนุโลมได้นะครับ จะ ให้หก ขยับจะไปหา หกจุดห้า นะครับแต่มันยังไม่ถึงดีนะครับแต่ดิโก้โชต้าเนี่ยผมให้เจ็ดนะครับ ลงไปแล้วเนี่ย ช่วย พัฒนาคุณภาพโดยรวมของเกมดีขึ้นนะครับจากที่มันดูเป็นรองเซาท์แฮมป์ตันหลังจากที่เราเปลี่ยนแค่สองตัวเนี่ยมันเห็นชัดเจนนะครับภาพโดยรวมผมว่าน่าพอใจนะครับส่วนเจเดนแดนส์นะครับลงมามีเวลาน้อยไปหน่อยนึงนะครับ ก็ให้แค่ สักหกแล้วกัน ภาพโดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคแหละ เกมนี้ เราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะชนะแบบสวยหรูอะไรมากมายนะครับ ถือว่าการเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศด้วยสภาพผู้เล่นไม่มีใครเจ็บนะครับ มีวัตารุเนี่ยแหละนะครับที่ดูจะสะบักสะบอมมากกว่าใครนะครับแต่มิติการเล่นของวัตารุนี่มันน่าสนใจจริงๆนะครับ เป็น ไฮบริดเลยนะครับเล่นหลายบทบาทนะครับเซนเตอร์ฮาฟก็เล่นนะครับกองกลางตัวรับก็เล่นนะครับแล้วก็ถัดไปเป็นเบอร์แปดก็เล่นนะครับภาพโดยรวมเนี่ยวาตารุผมประทับใจมากนะครับ man of the match ในเกมนี้นี่ผมให้วาตารุนะครับ เพราะ เล่นผสมผสานหลายบทบาทแต่ไม่เสียสมดุลนะครับ พอ องค์ประกอบของทีมเนี่ยมัน drop ลงเนี่ยก็ทำให้วัตารุเนี่ยก็ต้องสะบักสะบอมพอสมควรนะครับแต่ภาพโดยรวมเนี่ยผมประทับใจวัตารุมากที่สุดแล้ว ครับโอเคอะว่า มันอาจจะไม่ถล่มขาดแล้วก็ชนะไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่าน คือเราได้พักผู้เล่นที่โดนแบนแล้วก็อาร์เนอร์เนี่ยก็สะสม คะแนนติดลบที่ต้องมาโดนแบนในเกมนี้ด้วยก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ย มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับแล้วก็เห็นรูปแบบและวิธีการเล่นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะคู่ของวัตารุกับโจโกเมสเนี่ยโอ้โหกลมกล่อมมากนะครับ คือ ถ้าไม่มีเกมที่รออยู่สุดสัปดาห์นะ ผมว่าให้เล่นเต็มๆเกมเนี่ย liverpool เนี่ยจะ ข่มเจ้าบ้านเนี่ยแบบมิดเลยนะครับภาพโดยรวมน่าพอใจนะครับโอเคแล้วว่าครึ่งหลังเนี่ยคุณภาพมันลดลงแต่ผมว่าไม่เสียหายนะครับ ได้ให้นักเตะเนี่ยได้ลงมาสัมผัสสนามเยอะหน่อยครับ สวัสดีครับ